咲こうとも風に吹き落とされる時は来る。
lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับขิง ไอ ดี Honkai: Star Rail ซึ่งตัวนี้เป็นตอนที่สองนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเพิ่งผ่านไปตอนเดียวเองนะ ไอ ดี นี้เนี่ยก็เพิ่งได้มาไม่นาน ซึ่งไม่น่าเชื่อมาก เอาจริงเนี่ยเจ้าของ ไอ ดี เนี่ยติดต่อมานานแล้ว แต่ว่าเขารอตู้หลวนเหมยมาอยู่นะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็มาแล้วนะครับ ให้ทายนะว่าเขาเปิดเยอะแค่ไหนนะ <laughs> ไอ ดี นี้ spoil ก่อนเลยว่าสมกับเป็นขิง ไอ ดี Star Rail จริงๆนะ เป็น ไอ ดี ของคุณอาร์มี่นะครับ อ่ะ ผมให้ดูก่อนตัวนึงแล้วกัน ว่าหลวนเหมยของพี่คนนี้เนี่ย คือนี่เลยนะ อี หก นะครับผมหลวนเหมย อี หก และและนี่เลยนะ อาวุธขัด ห้า ด้วยนะครับผม เขาเรียก อี หก เอส ห้า ใช่ไหม จัดเต็มนะฮะ นี่แค่ตัวเดียวนะ ผมยังไม่บอกว่าตัวอื่นถึงขั้นไหน แต่ว่านี่นี่คือตัวเดียวนะ คือแบบหูยผมยังไม่เคยเห็นใครเปิดอันนี้เลยอะคือ ไอ ดี ผมผมก็ว่าผมเคลียร์ได้ทุกอย่างนะ แต่ผมก็ใช้ของฟรีนะวะ <laughs> เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่า ไอ ดี นี้เนี่ยไปสุดขนาดไหน และปั้นแต่ละตัวยังไงบ้างนะครับ บอกเลยว่า <laughs> อึ้งแน่นอนเหมือน lakoi นะ แล้วก็ก่อนอื่นก่อนจะไปดูกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะ ฝากกด Subscribe ช่อง lakoi Play แล้วก็สุดท้ายฝากผู้สนับสนุนช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ Golden เติมเกม เติมเกม Genshin Impact ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและใน ไลน์ เติม Genshin Impact บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี Genshin Server และชื่อตัวละครตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกม ต้อง Golden เติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ มา มาดูไปพร้อมกันเป็นสักขีพยานให้กับ ไอ ดี นี้หน่อย โอ้โห เป็นแบบสุดอะไม่รู้เอางบมาจากไหนเนี่ย โอ้โห เนี่ย ขัดห้า เบรกเฟบวกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วปั้นยังไงวะเนี่ยโอ้โหกด ulti ทีเพิ่ม damage เพื่อน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำไมเล่นทำไมเนี่ยนะ <laughs> ถามจริงว่าเล่นทำไมเนี่ย break break effect สองร้อยกับเปอร์เซ็นต์ ว้าแล้ว relic ใส่อะไรอ่ะ โอ้ใส่ speed speed กับ break effect อีก โอ้ น่าจะแรงมากนะ เพราะ อี หก เนี่ยมันแบบ มันบวกตัวตัวคูณ base damage ไปอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะโหแล้วบวกเวลา ulti อีกหนึ่ง field บวกหนึ่ง turn นี่บวกทำไมเนี่ย เพราะว่าพลังงานก็เยอะจะแย่แล้ว อันนี้บวกเอฟเฟกต์อีก break effect ร้อยเปอร์เซ็นต์สาม turn อีก break effect น่าจะขึ้นไปถึงประมาณ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็ตัวนี้อยากรู้แล้วว่าเบรกแรงแค่ไหนนะ ก็เดี๋ยวมามาดูกันนะฮะ อ่ะไปต่อที่เอ่อ Jingliu นะท่านอาจารย์ของเรานะ อาวุธขัดห้าวะ <laughs> อย่างนี้ชัดแล้ว โอ้โหเต็มทุกอย่าง นี่เลยนะ Jingliu ก็ อี หก เหมือนกันนะ โอ้เอาว่ะไอตัว stack เพิ่มหนึ่งนะฮะ แล้ว crit damage เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้เพิ่มจาก limit จาก สาม เป็น สี่ เลยนะ คือแบบโอ้โหแทบจะอยู่ในแบบโหมดพิเศษตลอดเวลา แล้วก็ได้ attack เพิ่มเพิ่มจากเพื่อนด้วยนะ หลังกด ulti ก็ได้ damage ที่แรงขึ้นอีก แรงมากไหนดู stat หน่อยไหนดู stat นะสามสิบหก สองร้อยห้าสิบสามนะฮะ crit damage เถื่อนมากเช่นกันนะ speed ร้อยสามสิบสี่ พอดีเป๊ะเลยนะฮะอ่ะมาดูต่อโบเนีย หวังว่าโบเนียจะไม่ อี หก นะ โบเนีย อี หก เดี๋ยว มันทำได้ยังไงโบเนีย อี หก ตัวหลุด rate ไม่ใช่เหรอ มันทำ อี หก ได้ยังไงครับเนี่ยโอ้โหมี damage boost เพิ่มหนึ่ง turn แล้วทำไมต้องเพิ่มหนึ่ง turn ด้วยอ่ะ อ๋อเผื่อโบเนียช้ากว่าอย่างนี้เหรอ ว้าว เป็นเหมือน อ๋อ เป็น relic เซตยำนะ เอา speed แน่เลย speed ร้อยเจ็ดสาม นี่คือโบรแวนของจริงนะที่เขาเรียกกันโบรแวนใช่ไหมแล้วก็อาวุธประจำตัวนะฮะแค่สามตัวแรกผมก็ท้อแล้วเนี่ยผมเล่นทั้งปีผมจะปั้นได้ขนาดนี้ไหมเนี่ยคำตอบคือไม่ได้นะฮะอ่ามี Fu Xuan นะอ่า Fu Xuan เอส หนึ่ง มีอาวุธประจำตัวนะ relic ก็บวก speed speed เท่าไหร่เนี่ย speed ร้อยสามสิบห้ากำลังดีอ่ะ Fu Xuan นี่ยังดูเอื้อมถึงหน่อยอ่ะโหแต่เลือด เก้าพัน ก็เอื้อมไม่ค่อยถึงเหมือนกันแหละโอ้มีหัวเห่าด้วยนะฮะ อาวุธประจำตัวก็มานะโอ้ตัวนี้ไอดีผมไม่มีเนี่ยต้องลองเล่นหน่อยละ น้องจิ้งจอกเก้าหางเนี่ย artifact เอ้ยไม่ใช่ artifact relic อัพไม่เต็มเลยเนี่ยบวกเก้า แต่น่าจะเล่นได้แหละมั้งเลื่อน ห้าพัน เนี่ย speed ร้อยสี่สิบเอ็ดเป็น อี ศูนย์ นะ Luocha ก็มีนะ ก็มีอาวุธประจำตัวด้วยโอ้โหนี่คือเปิดทุกตัวเลยปะเนี่ย อี สอง ด้วยนะยังไงครับเนี่ย อี สอง ก็มาไปต่อที่เจ็บผ่านที่มีอาวุธประจำตัวเช่นกันนะขัดสองด้วยนะ แล้วก็ อี สี่ อุ้ยแต่ละตัว ดูไปซีดซาร์รู้สึกเริ่มหนาวหนาวร้อนๆอ่ามาถึงเจ๊เจ๊คาฟก้านะฮะโอเค speed ร้อยสามสิบแปด attack สามพันเจ็ดและควรประจำตัว ขัดห้าอีกแล้วเหรออุ้ย speed บวกแปดเปอร์เซ็นต์สาม time โอ้โห ป้าบอยบอกนะคาฟก้าก็ อี หก อ่ะโอ้โห อี หก กี่ตัวเนี่ย อี หก สี่ตัวแล้วว่ะคาฟก้า อี หก นะฮะช็อคแบบอยู่นานๆแล้วก็อยู่แรงๆนะฮะแล้วก็ได้พลังงานเพิ่มต่างๆโอ้ แล้วก็ relic เซตใหม่ด้วยเซตใหม่ของใหม่ครบถ้วนหมดโอ้มี Jing Yuan นะมาดู Jing Yuan กันมีอาวุธประจำตัวด้วยนะมีทุกตัวเลยอะ มีอาวุธทุกตัวเลยอ้าวแต่ Jing Yuan ใส่ artifact เซตนี้เหรออ๋อนี่ยังไม่ได้อัปเกรดเพราะไม่ค่อยอวย <laughs> ไม่ค่อยอวย Jing Yuan แน่เลยอวยคุณแม่กราฟก้ามากกว่าอ่ะ อี ศูนย์ นะไม่ค่อยอวย มาดูที่โทปาสมีโทปาสด้วย มีหลายตัวมากเลยที่เราไม่มีและอาวุธขัดห้านั่นแปลว่าเป็นโทปาส อี หก นะฮะแบบนัมบี้มาไวขึ้นโทไม่ใช่โทปัสได้ Advance Forward ด้วยแล้วก็ตัวนัมบี้ตีตีได้มากขึ้นหนึ่งครั้งนะตีแบบท่าไม่ตายนะฮะ relic เป็นเซต follow up แบบเต็มแล้วด้วยนะฮะทุกอย่างเต็มหมดโอ้ย speed ร้อยห้าสิบเอ็ด crit rate หกสิบเอ็ด crit rate ร้อยห้าสิบสอง เซเล่ก็อาวุธขัดห้า จะบอกแล้วเซเล่ก็ อี หก อ่ะเซเล่ก็ อี หก อีกอู้เซเล่ อี หก ผมจะเล่นหมดไหมเนี่ยเล่นไม่หมดแล้วเนี่ยอุ้ยหลังจากเซเล่ใช้ damage จะ ใส่ Butterfly Fury ใส่ศัตรูหนึ่ง turn โดน counter damage มากขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ยเดี๋ยวนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของ Ultimate Damage ของเซเล่ทุกครั้งที่ศัตรูโดนโจมตีเนี่ยนะโอ้โหบ้าบอหรือเปล่ามีตัวไหน อี หก อีกไหมเนี่ย โอ้ตัวนี้ไม่ อี หก ว่ะดูเหมือนเขาจะ อี หก สาวๆนะ อันนี้เบสเดาว่าไม่หกอ่าไม่หกอ่ะเริ่มผมเริ่มจับทางนั่นแหละไอดีนี้นะ ถ้าเป็นตัวสาวๆนะจะ อี หก หมดเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก Clara ก็อาจจะ อี หก ก็ได้ Clara อี หก จริงด้วย what สั่งหลุด rate ตัวสาวๆได้ด้วยเหรอเนี่ย อะไรวะเนี่ย เวอร์จัดอาวุธขัดสองโอ้โหเวอร์จัด Clara อี หก เนี่ย เวอร์เวอร์แต่โมเนีย อี หก แล้วหมดยัง ไปรู้ไม่ อี หก ซิลเวอร์วูฟไม่หก โอ้ยยันฉิง อี สี่ เดือดจัดไอดีนี้ โอ้โหอุ้ยมีตัวหนึ่งไม่มีอาวุธประจำตัวว่ะโอ้โห ไม่มีอาวุธประจำตัวว่ะคิดว่าทุกตัวจะมีหมดนะเนี่ยโอ้โหเสียสถิติหมดเลยเออเวลก็ไม่มีโอ้โหแต่มีกูไนสลีเวลขัดห้าเป็นไอดีที่บอกเลยว่าปั้นเถื่อนมากนะครับผมปั้นเถื่อนมากๆอ่ะทุกคนเราไปลองเคลียร์คอนเทนต์กันสักหน่อยดีกว่าเนอะเนี่ยได้ข่าวว่ายากเนี่ยไอ้ชั้นสิบสองเนี่ยได้ข่าวว่ายากใช่ไหมต้องลองหน่อยละอ่ะเรามาลองตัวไหนกันดีอ่ะไม่ต้องตรงท่าก็ได้ <laughs> คิดว่าไม่ต้องไม่ต้องตรงท่าก็ได้แต่ว่าด้านล่างเนี่ยน่าจะลอง Jingliu ซี หก กับหลวนเมย ซี หก ได้นะด้านบนเนี่ยเอาจริงธาตุมันไม่ค่อยตรงแต่ว่าผมอยากเล่นโทปาส ซี หก อ่ะกับ Clara ได้ปะ Clara มี follow up แล้วก็เอาซิลเวอร์วูฟไปไปเพิ่มจุดอ่อนอ่ะโอเคประมาณนี้กำลังดีได้ลองเล่นทุกตัวเลยส่วนทีมนี้ก็เอาเป็นโบเนียกับกับไม่ Fu Xuan ก็ Luocha เอาเอา Fu Xuan แล้วกันอ่ะประมาณนี้ผมว่าน่าจะทีมน่าจะเดือดเดือดอยู่มาดูกันว่าโทพาส and นัมบี้ ซี หก
前の方もサイド観音にお問い合わせ？
จะแรงขนาดไหนนะฮะอ่ามา บัฟนี่เปิดไฟเปิดบาซูก้าใส่ตีนี้บอกเลยว่า อี หก อี หก สองตัวเน้นๆเอออ่าเร่งความเร็วก่อนมาเรียกมาเหอะเรียกมาเหอะได้หมดอ่ะมาดู damage pure ๆของโทพาสกันก่อนอ่ามาร์คนี่มาร์คอ่ามาร์คอ่ะยังไม่แรงเท่าไหร่ตัวนี้เฮ้ยเห่าเห่ามาเล่นยังไงวะ <laughs> ขอดูแป๊บหนึ่งนะเอ่อ dispel แล้วก็ heal ไม่มีอะไรนะ ulti ดีพลังงานแล้วก็ heal ปะโอ้ไม่ heal นี่หว่าเออ skill โอ้ skill มัน heal แบบ heal เรื่อยๆแล้วก็แก้ debuff เรื่อยๆด้วยแต่เหมือนจะต้อง heal ไว้นะโอ้แต่มัน heal หมูด้วยเหรอโอ้ heal หมูด้วยอ่ะโอ้โหชิลแล้วนี่เนี่ยเคาน์เตอร์เดี๋ยวนะเราดูอันนี้ก่อนเออเอาเพิ่มจุดอ่อนก็ได้
ガツンとくるやつでいこう。
ปั๊บ Clara ตีธรรมดา
クラーラも。
แล้วก็เตรียมแท้งอ่าเรามีตัวแท้งนะฮะ
カーブ、焦らないの。
ก็โทปาร์ต
市場が錯綜し、あ、長期間見据えるのが成功の秘訣。
เบิร์ดไปเลย ติ้ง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 อ่าไหนขอใส่ตัวนี้ดิเดี๋ยวนะเรายิงธรรมดาก็ได้นี่ใช่ปะหมูเราตีอยู่แล้วมาไปยังโอ้โหสามหมื่นเก้าไปดิแรงไหมเนี่ยนี่แรงป่ะ <laughs> นี่แรงยังไม่แน่ใจแต่ไม่รู้แหละ Clara อี หกสวนนี่นี่มีหมูปั่นอีกเออเป็นไง combo combo สุดยอด เออ เออเจ็บปวด ไม่เป็นไร นี่แน่ไม่มีใครตายทั้งนั้นบอกเลย เรามี อันติ นี่พอหมามา โอ้โห แก debuff หมด นี่สวนต่อ
始めるね。
เปิด burst ใหม่ มันมันดูช้าๆป่ะวะ <laughs> มันมันดูช้าๆป่ะทุกคน เราเอาตี้ อี หก เข้ามาแกงปะเนี่ย เราจะแกงไอดีไม่ได้นะ หุยเริ่มแรงเริ่มแรง
私を楽しませてくれる？
หมูปั่นหมูปั่น โดนหมูปั่นไปซะ
私の体験を改善しないと。
ลด defense ตัวนี้ดีกว่า
にばい速
เล่นมั่วแล้ว
こんなもん？
ตอนนี้เล่นมั่วแล้ว จุดอ่อนมั่วไปหมด ไม่เบรกด้วยเพราะกดลำดับผิด นี่แน่โอ้โหเริ่มแรงเริ่มแรง นี่เริ่มแรงโอ้โหปั่นตะปั่นซ้ำอีกโอ้โห ให้ได้ให้ได้ อ่ะไปต่อไปต่อ เล็งหมูขึ้นมาดิเอ้าเอากดผิดจะกด E โอ้โหหมูอยู่ข้างล่างเลย หมูฉัน หมูฉันอยู่ล่างเกิน อ่า Clara เปิด นี่แน่มาสุก้าเออหมูปั่นโอ้ยหมูปั่นสวยพอดีเลย เอาว่ะ เอฟเฟกต์ติดนี่นะสะท้อน ระเบิดมันเออเกือบตาย เออเดี๋ยวนะ กดธรรมดาดีกว่า หมูปั่น นี่หมูปั่นห้าหมื่น จัดไปครับผม หมูปั่น หกหมื่นหมูปั่นแรงนะเนี่ย อ่ามาอีกเวฟหนึ่งมันมัน ขอมันมันนี่หมูปั่น โยนหมู หมูปั่น หมูหุ้นขึ้น รู้สึกเล่นมะม่วงไงไม่รู้นี่แน่เอ้ยเอ้ยกดกด burst ก่อนเอาไม่ได้ก่อน เพิ่มพลังป้องกันนี่นะ เฮ้ยมันจะดึงจิตใจเราเออมันดึงจิตใจเรา ไม่เป็นไรเรามี หิวหมูจ้า เต็มเปี่ยมจ้า
ガツンとくるやついこう。
แต่จุดอ่อนหน่อยดินี่ไง เจอบาซูก้าหน่อยคุณแม่เอ้ยไม่เอาดีกว่า ต่อยธรรมดาดีกว่า หมูปั่น เออโทปัสมาร์กแม่ด้วย นี่มาร์กแม่แล้วหมูปั่นต่อหมูปั่น ตีมาเหรอสวนดีครับ ตีมาสวน สวนดีครับ อี หก ปั่นด้วยนี่เป็นไงเป็นไง combo เราเอง combo เราเองนี่เป็นไง โอ้โอ้โหสะท้อนเคาน์เตอร์ไม่หยุด อ่าเติมพลังงานก่อน เติมพลังงานแล้วก็นี่เลยเปิด ulti แล้วก็หมูปั่นหมูปั่น อืมสนุกว่ะผมว่าผมลด defense ไปเลยดีกว่า <laughs> กะจะรอเบรกไม่รอแล้ว
こんなもん？
ไม่รอแล้ว หมูปั่น หมูหุ้นขึ้น ไปมันตีมาไม่เป็นไรมันตีไปแล้วเพราะเรามีสะท้อนนี่ เรามีสะท้อน เรามีอะไรเรามีสะท้อนแล้วหมูปั่นอีกโอ้โหสนุกจังวะ สนุกตรงหมูปั่นเนี่ย อ่า สะท้อนไป นี่เบรก โอ้โหทุบมาดีโคตรอึดนี่สะท้อนไม่หยุด หมูปั่นอีกต่างหาก โอ้มันจะสนุกเกินไปแล้วครับตรงนี้ ไปโทปัสเจ็ดหมื่นหมูปั่น เอ่อ Clara ยิงไม้ตายไปเลยจะได้พลังงานและจะได้กด burst ได้ เปิดไปเลยครับผม
Clara も。
นี่มาแล้ว ตีมาจะได้โดนสะท้อนตายเออลุยไปยังตายไปเลยโอ้โหเคาน์เตอร์แสนหนึ่ง เคาน์เตอร์แค่แสนหนึ่งเองชิวๆอ่าไปต่อ นี่หมูปั่นหมูปั่น
上がさ、
เพิ่มพลัง โอ้ ทำไมเล่นไอดีคนอื่นมันสนุกจังเนี่ยเล่นไอดีตัวเองไม่สนุกขนาดนี้ นี่น่ะเจอ buff อบิทไปนี่สะท้อนไปอีก แทงม้าแทงม้าโอ้โหมันตีนี้ตีเน้นแทงเลยวะนี่เคาน์เตอร์แล้วหมูปั่นต่อ หัวจัด หมูปั่นหมูปั่นแรงมาก ขว้างหมูขว้างหมูตายไปเลยเรียบร้อย แม่มัน easy จริงๆอ่าไปต่อผมว่าผมคาดหวังตี้นี้มากกว่าตี้ที่แล้วนะ ตี้นี้คือ อี หก สามตัว
鳴り響け。
แล้วก็หลวนเหมย ซี หก เนี่ยหลวนเหมย อี หก เนี่ยต้องเบรกแบบแรงๆอ่ะต้องเบรกแบบโคตรแรงอ่ะแรงสุดในปัตตภีอ่ะ โหเจอมาถึงเจอโบรแวนไม่รู้จะเล่นไงเลย
研究の価値あり。
อ่ะ เรามาตีสตวนก่อนปึ๊บ
命のいずれ
เบิร์ด เดี๋ยวมาดูกันว่า break effect เขาจะเยอะขนาดไหนแต่เราน่าจะต้องเบรกสักตัวก่อนนะอ่า
風は吹き 落 とされる。消化勝利。
เปิดวง ปั๊บ
月光を剣と
โหดูดิดูดู stat นี้ดิโห ในฐานะ main Jingliu เนี่ยนะอิจฉามาก แค่นี้ก็แรงแล้วมึงไม่ต้องเบรกแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวนะรีบรีบเอาตัวนี้มาเบรกดิ ผมอยากให้ตัวนี้เบรกอ่ะผมอยากรู้มันแรงแค่ไหน โอ้โหเบรกเป็นแสนเลยเหรอ โอ้เขาเบรกเป็นแสนเลยว่ะ
不利の
แล้วถ้าเพื่อนเบรกอ่ะ
すべてを照らさん。
นี่โอ้ยตายไปแล้ว ตายเร็วเกินยังไม่ได้กด buff โบเนียเลย โอ้โห Jingliu Jingliu กด burst ตายหมดเลยโอ้นี่ชั้นสิบสองอะเนี่ย โทษทีนี่ชั้นสิบสองหรือชั้นชั้นสองครับ
避けられない
อันนี้คือ Forgotten Hall ชั้นสองป่ะครับ
我に力を。
ทำไมมอนบางจังครับ
死ぬが
น่าจะ buff หน่อยนะผมว่ามันอื่นน้อยไปหน่อยนะโอ้โหดูดูดูอุ้ย เมื่อกี้มันน่าจะติดไอ้นี่พอดีอะติด อี สอง ที่มันอันติแล้วตีแรงขึ้นอะ โอ้โหเถื่อนไป แถมมี Fu Xuan ติดอาวุธประจำตัวอีกใครมันจะไปตายวะเนี่ย อ่าเก็บแต้ม skill คือแต้ม skill ไม่มีทางหมดอะโบเนีย อี หก อะ นี่มาถึงโดนระเบิดโดนระเบิด อ่ามาแบ่งตัวมา
世の万物仁義な。
ขอลองอันนี้หน่อย ป๊าบ นี่เบรกไปหนึ่ง
生命は
อ่าลวนเหมย
呼吸するだけではない。
ลวนเหมยเพิ่งกด buff ไปถ้างั้น ulti อีกรอบ
命のいずれ風に吹き落とされる。
buff damage ขั้นสุดขั้นสุดมาขั้นสุดดีกว่ามา
ほう。
ตีมา
対価を払ってもらう。
มานี่แหละ นี่แหละ
死ぬがよい。
นี่แหละจะแรงขนาดไหนแปดแปดเปอร์เซ็นต์ไป สามแสนเจ็ด มีอีกมีอีก
この月
มีก๊อกหนึ่ง
すべてを照らさん。
เอาเว้ย เปี้ยงโอ้โหศูนย์ cycle cycle กูไม่ลดเลย โอ้โห ตีแรกมันตีหนูคนเล่นมาเลยอ่ะเฮ้ยทุกคนนี่คือ Forgotten Hall ชั้นสิบสองจริงปะเนี่ยนี่ยังกับชั้นสองนี่ผมเล่น Very Easy Mode ปะเนี่ย Honkai: Star Rail กลายเป็นเกมง่ายไปเลยนะฮะเมื่อเจอกับเอ่อแก๊งเมื่อกี้นะฮะ โอ้โหอย่างชอบอ่ะมันแบบ มัน buff กันไป buff กันมาแรงจัด แล้วแบบเบรกทีเป็นแสนน่ะแล้วลงลง Simulate Universe น่าจะชิวเนี่ย น่าจะคือน่าจะตายไปเลยตายทุกอย่างตายหมดเลยเพียงแค่กด E กดเทคนิคใส่อะเดี๋ยวผมขอดูกันนะเรามีแบบมีแบบ save ให้เล่นไหมแบบไอเนี่ยไอไอ simulate ใหม่อะถ้าเกิดเจ้าของไอดีเล่นค้างไว้ถึงบอสสักตัวอะไรเงี้ยเราเราไปเล่นต่อได้ไหม เฮ้ยเขาเล่นไปนิดเดียวเองว่ะทุกคน เขาเล่นไปถึงแค่แบบ แบบต้นสายอยู่เลยไม่ค่อยได้ buff อะไรเลยเนี่ยแต่ผมว่าไอโหมดนี้มันมาอยู่ที่เลือกมากกว่าตัวไงเอาจริงอะเกมเนี่ยเป็นเกมที่ดีมากนะตรงที่ว่าต่อให้ ไอ ดี มันไม่ได้ต้องแบบเติมเปิดกลุ่มดาวเยอะขนาดเนี้ยแต่ว่าเราอาศัยเล่นเก็บ buff แล้วก็เลือก buff ให้ถูกอะมันมันเคลียร์ได้หมดเลยนะมันแบบไม่ต้องไม่ต้องใช้อะไรเยอะแต่ว่าอย่าง ไอ ดี เนี่ยน่าจะง่ายขึ้นพอสมควรนะแต่สุดท้ายเนี่ย damage มันมาจาก buff มากกว่ามาจากตัวละครอีกเออถ้างั้นเราไปลอง Pure Fiction ชั้นสุดท้ายกันดีไหมอ่าเนี่ยลองเวลสี่โอ้โหสกอร์เต็มเลยว่ะอ่ะถ้าอย่างงี้ตีนี้ใช้อะไร ใช้ตีเมื่อกี้ได้ไหมด้านล่างเป็นคุณแม่ เอ่อด้านบนเป็น Clara ดีกว่ามั้งด้านล่างเป็นคุณแม่แล้วก็เดี๋ยวนะผมรู้แล้วเอา เหาเหาก็เอาหลนเมยกับ Jing Yuan อ่ะอันนี้มาเลือก buff กัน เอ่อตึ๊บตึ๊บตึ๊บ create ultimate หนึ่ง stack of shatter shatter คืออะไรวะอ๋อทำ damage อ่ะโอเคเอา shatter นั่นแหละ โอเค ก็ทีมนี้อ่าเอานี่แล้วกัน อ่ะไป มาดูกันว่า จะเป็นยังไง ปึ๊บ ได้ข่าวว่ามันจะมีมอนมาเยอะมาก
停戦に注意して。
มาถึงเวลาเก็บคะแนนของพวกเรา เลย ไหนดูซิจะแค่ไหนกันเชียว
そうよ、
อ่า Fu Xuan เปิดวง
くだらない。
Jingliu เปิดอี ยิงมา ยิงมา สวนมัน เออ ยิงมา อ่ะมันตายเร็วจังเลย มันโดน debuff เราตายเดี๋ยวนี่แน่ จริงถ้า Clara ได้ ulti เมื่อไหร่นี่น่าจะง่ายเลยเนี่ย เออ แต่เราขอ buff ก่อน นี่ มาแล้วครับผม แล้วก็ buff นี้ด้วย buff ให้ครบ ไป นี่ห้าหมื่น มาสาม buff น่าจะตายไปเลยอ่ะ โอ้โห ตายเลยจริง หายไปเลย
勇気を出さなきゃ。
Clara ตีธรรมดาไปไหม แล้วก็กดนี่เอา
Clara もみんな。
มาแล้ว ไอ้หุ่นยนต์เนี่ย แบบ Clara อี หก เนี่ย ขี้โกงดีมากนะโหมดเนี่ย เพราะมันสะท้อนทีตายหมดเลย นี่ไง <laughs> สะท้อนทีตายหมดเลย Clara อี หก คือตัวโกงโหมดนี้ ดูดิ ตายหมดเลยอ่ะ ดูดิ ไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ โอ้โห อ่ะ แล้วนี่วนมาทางนี้ อ่ะ งั้นเราก็ขออนุญาต buff อีกรอบ
この月下で
แล้วก็ซัดหมู ตายเลยแน่นอน คือ คือ Jingliu อี หก อาร์ ห้า เนี่ย ไม่มีใครไม่ตายอ่ะ ไม่มีใครไม่ตายจริงๆ นี่ไง เรียบร้อย เรียบร้อย ระเบิดรัวๆ มอนไม่ได้เล่น
支障ない。
มอนได้เล่นก็โดนสะท้อนอีก นี่ไง เฮ้ย พลังงานไม่เติมว่ะ นี่ไม่เป็นไร สะท้อนเดี่ยวก็ได้ ระเบิดอีก โอ้โห โอ้โห ชัตเตอร์รัวๆ เฮ้ย
支障ない。
มอนนี่มัน มันเยอะ เอาว่ะ มีเจ็บผาดด้วยว่ะ
Clara も
ไปพวกเรา
世の万物人事。
เปิดอันตีสเวฟโอเนียบัฟไป บัฟซ้ำๆไป นี่
死ぬがいい。
ซัดมัน Jingliu เฮ้ย อุ้ย มันอึด มันอึด มันต้าน มันต้าน เฮ้ย ดีๆ เราชอบ เราชอบ เราชอบบอสเหนียวมือ นี่แน่ ดูนี่จะเหนียวอีกกี่มือ โอ้โห
湘南に過ぎないわ。
มาเลยลูกมาเลยลูกมา นี่สะท้อนให้หมด สะท้อนอีก นี่ไง โอ้โห เหนียวเหนียวมือเนี่ยชอบเลย จะบอกให้ เออ เอาบัฟอีกรอบไป บัฟไปเรื่อยๆ ถึงแม้บัฟจะอยู่สอง turn ก็ตาม แต่รอบเนี้ยน่าจะแรง เอ๊ะ เจ็ดสามเปอร์เซ็นต์เหลือเท่าไหร่ อุ้ย ไอ้โคตร ไอ้จะผ่านโคตรเหนียวมือเลยว่ะ อืม มันมาก นี่ แน่เจอบอสเหนียวมือนี่มันจริง นี่มี Clara ด้วย ยิงหมด ยิงหมด นี่มา สะท้อนไป นี่แน่ อยากกด burst แล้วอะ ขออีกทีนึง เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว
Clara も
นี่ มา มาตีมา ตีมา
師匠の
นี่
方眼をもてみるべし。
เราไม่ต้องการการการ damage แล้ว เราต้องการยิงอย่างเดียว ยิงมัน ยิงมัน
湘南に過ぎないわ。
นี่แน่ Clara สะท้อนโคตรแรงเลยว่ะ อย่างชอบเลยอะ
対価を払ってもらう。
นี่แน่ โดนทุบว่ะ ชิวๆเปล่าวะ
陰陽変換。
นี่ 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 หกเปอร์เซ็นต์
師匠の湘南に過ぎないわ。
หูจะตายเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ต้องให้ Fu Xuan เปิดวงแล้ว
Clara も
จะตายเหมือนกัน มา
世の万人事な。
เหลือหนึ่ง cycle สุดท้าย ไปลุย
占いましょう。
เออเอาเปิดวงหน่อยไป
消化勝利。
เอ้ย แต่มันน่าเปิดวงเร็วเหลือ cycle สุดท้ายเปิดวงทำไมวะ อุ้ย โอ้โห โอ้โห รอบนี้เบรกหมด เอาว่ะ อุ้ย มันไม่ตายว่ะ โอ้ มันต้องฆ่าลูกน้องก่อนสินะ
どんな隙も見逃さない。
ต้องเร่งฆ่าลูกน้องก่อนสินะ ทรงนี้
我に力を。
เราได้ สามหมื่นห้าพันคะแนน
け見逃そう。
ไป โอ้แต่บอสมันยืนกลางอะดิ เอาเฮ้ยเฮ้ย cycle หมดแล้วอะ
この月下で
ไม่เป็นไรไปต่อเก็บแต้ม
全てを照らさん。
นี่แน่
月光を剣とす。
เอาตายพอดีเหรอจะบอก หมดจบพอดี เฮ้ย สี่หมื่นพอดีเลย <laughs> พอดีเป๊ะเลย เออ นี่ขนาดเล่นมั่วๆแล้วเนี่ย
あら、
ได้อยู่
うずうずしてるようね。
<laughs> อ่าไปต่อตีนี้
鳴り響
律令がご
อ่า เก็บ buff เก็บ buff
痛い。
ไปอีกฝั่งหนึ่ง ไอดีนี้เล่นคุ้มเลยบอกเลย มา นี่
本質は同じ。命の花、いずれ風に吹き落とされる。
ปึ๊บ นี่แหละจะ จะได้ดูพลังในการเบรกต่อ
痛くないわ。
เฮ้ย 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 มันบัฟกันเอง เฮ้ย เฮ้ย ขอเล่นบ้างดิ
楽しいですか？
อย่าเล่นอยู่คนเดียว ส่ง turn มาเออ
いいところに来たわよ。
ปั๊บ
素晴らしいとさようなら。
ขอแรงๆ นี่ โอ้โห แรงจริง ตายหมดเลย ตายหมดเลยนะฮะ
落ち着いて。
นี่ระเบิด
楽しいですか？
พี่ Jing Yuan ยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
痛くないわ。
สงสัย speed ช้าไปหน่อย โอ้โห มันอัดยับเลยเว้ย อืม นี่ อืมอืม เรียบร้อย หมด มาเว็บใหม่ เว็บใหม่มา ขอปาดหน่อย เบรกแรงๆนะเนี้ย อืม อืม เกลี้ยงเลย คือตัวไหนเบรกตัวนั้นตายไปเลย เจอ เจอทีมนี้นะ รู้แล้ว เนี่ย
優美な身構素晴らしいとさようなら。
อันติเลย นี่ตายหมด ตายหมดทันที เอ่ออาหลวนเมย skill ใหม่ก่อน
根は巡る。命の花、いずれ
buff ใหม่ก่อน
風に吹き落とされる。
อ่า นี้ เพื่อนยังเลือดเยอะอยู่ นี่
楽しいですか？
อุ้ยมัน buff ว่ะ โอ้โหโดนฟาดรัวๆไม่หยุด
生命はっ。素晴らしい時、さようなら。
เฮ้ยบอสมาแล้ว เวฟบอสมาแล้ว โอ้ ผมลืมกดเบิร์ดเห่าเห่ารีพลังงานคนอื่นนี่หว่า โอ้โห อย่างพลาด เนี่ยรีพลังงานหน่อย เอาฮิวหน่อยฮิวหน่อยเดี๋ยวตาย โอ้ฮิวโคตรดี นี่ ปาดเกี้ยง
全員死刑。
อืม อ่า บอสเบรกละ
優美な身構えですね。命の葉、いずれ風に吹き落とされる。
อ่า ไปต่อครับ อย่าแผ่ว อย่าแผ่วนี่
落ち着いて。また足でまた。
นี่ไง ระเบิด หู damage break ดีจัด ลุย ปาดเข้าให้ โอ้โห นี่ลูกบอสตายไม่หยุดเลย เออ เนี่ย ต้องเน้นฆ่าลูกบอสเนี่ย น่าจะถูกแล้ว นี่ไง ลูกบอส ลงมาอีก
素晴らしいとさようなら。
โดนใหม่ ไปยัง แต่ผมชอบความทนมือของบอสโหมดนี้นะ มันแบบมันมันตัวมันแน่นดีอะเรานวดรัวๆเลยเนี่ย
研究の価値は本質は同じ。
นวดบอสไม่หยุดเลย มาตีมา
立ちなさい。
รีมาหน่อย เอ้ย บอสตัวระเบิด นี่ คัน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 นี่สวนไป เอ้ย มันง้างว่ะ ง้างเหรอ นี่ง้างเหรอ ระเบิดไปซะ นี่นี่เอาตรงนี้ เอาระเบิดหมด นี่
命の花、いずれ
ยังไม่หมดอีกเหรอ แม่มอนมันเยอะจริง
風に吹き落とされる。
ไปต่อคาฟกา
素晴らしいとさようなら。
อี หก อาห้า นี่ โอ้ยมือหมด
生命ははっ。
อ่าหมดแล้วเหรอเนี่ย เหลือตัวสุดท้ายแล้ว เอ้า ชนะแล้ว โอ้โหแปดหมื่นเต็ม <laughs> เออแม้แต่ lakoi ก็เล่นได้ ถ้าผมเล่นได้ทุกคนก็เล่นได้ ไอ ดี นี้นะฮะ โอเคก็คิดว่าน่าจะพอหอมปากหอมคอกันแล้วสำหรับ ไอ ดี นี้ของคุณอาร์มี่นะว่าโหดขนาดไหนนะเป็น ไอ ดี Star Rail ที่เติมเยอะมากจริงๆนะ ก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้เนี่ยสนใจอยากได้การขิง ไอ ดี แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin Impact หรือ Honkai: Star Rail ก็สามารถ inbox เข้ามาในเพจ Facebook lakoi Play ได้นะครับก็ฝากไปกด follow ด้วยนะในเพจนั้นนะแล้วก็ฝากกด subscribe ในช่องนี้ด้วยเช่นกันถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมก็นี่แหละคือซีรีส์จะขิงไอดีของคุณให้กับชาวโลกได้รับรู้นั่นเอง นะจริงๆก็สนองนี้เจ้าของช่องด้วยนะโอ้โหได้มาเล่นเนี่ยไอดีตัวเองไม่มีสักอย่างนะก็โอเควันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ดูมาจบถึงตอนนี้นะแล้วก็ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
鳴り響け。